เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน
I would like to welcome all the foreigners to the Hoff Gallery for this exceptional evening of the King's Foundation, and where art is really the main hero. It is an event where people can come and see fantastic art. Any income and contributions are given to the foundation. So please, we would welcome everybody to come here until the thirty-first of December. And please, it would be an honor to have you here as guests.
I'd like to invite everyone to come and celebrate with us in honor of the King. The คำพ่อสอน exhibition lasts all the way until the thirty-first of January at Hoff Art Center, right next to B T S Phra Khanong. Come join us.
สำหรับผู้ที่สนใจงานศิลปะนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมชมผลงานงานศิลปะเฉลิมพระเกียรติโครงการคำพ่อสอนได้ที่ Hoff Art Space ถนนสุขุมวิทนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage งานศิลปะเฉลิมพระเกียรติโครงการคำพ่อสอน และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ตพระดาบส ดอท คอม ครับ
ผมบ๊อบบี้หรือพีรพัฒน์อัครพัฒน์ครับ ขอเชิญชมศิลปะเฉลิมพระเกียรติที่ Hop Art Space ได้นะครับ ผลงานผมชื่อพีรพัฒน์อัครพัฒน์หรือชื่อรูปภาพว่าทรงพระเจริญครับ ขอบคุณครับ
วรัทยาวัฒนายุทธค่ะ หัวหน้าคณะกรรมการจัดงานศิลปะเฉลิมพระเกียรติโครงการคำพ่อสอน โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และงานก็เดินทางมาสู่วันนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานเลี้ยงเปิดนิทรรศการนะคะ รอบประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นครั้งสำคัญค่ะ ที่โครงการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปที่รักงานศิลปะ แล้วก็สนใจโครงการนะคะ อยากทำบุญเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ที่ Hop Art Space ค่ะ อยู่ตรงรถไฟฟ้าพระโขนงนะคะ เดินทางมาสะดวกมากเลย อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน งานเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเก้า เลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาร่วมชม ซึ่งเป็นภาพศิลปินนะคะ ทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีชื่อเสียง แล้วก็ล้วนแล้วแต่สรรสร้างผลงานนะคะ ที่มีความจงรักภักดี แล้วก็อยากช่วยมูลนิธิพระดาบสด้วยกันทั้งนั้นเลยค่ะ อยากขอเชิญชวนจริงๆ แล้วก็อยากฝากโครงการนี้กับผู้ชม แล้วก็ประชาชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรตินะคะ ที่อย่าได้พลาดงานศิลปะอันทรงคุณค่าจากโครงการศิลปะเฉลิมพระเกียรติคำพ่อสอน ซึ่งศิลปินจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ได้สะท้อนถึงความสุขของคนไทยใต้ร่มพระบารมี ซึ่งเป็นงานแสดงศิลปะอันทรงคุณค่าจัดแสดงณศูนย์ศิลปะ Hop Art Space ใกล้สถานีรถไฟฟ้าพระโขนงค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ แล้วก็งานนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับ มาชมผลงาน Exhibition งานศิลปะเฉลิมพระเกียรติ โครงการคำพ่อสอน โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็แสดงอยู่ที่ Hop Art Space นะครับ สุขุมวิท หกสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ งานงานจะมีถึงตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมารับชมได้นะครับ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน